สอนลูกน้องยังไงให้ทำงานสบายไปตลอดชีวิต และแน่นอนละค่ะ เป็นผู้นำสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือการสอนลูกน้อง คุณเคยไหมที่เจอลูกน้องแบบสับสน ไม่รู้จะทำอันไหนก่อนหลัง แล้วคุณเคยเจอไหมลูกน้องที่ไม่สามารถจัดการอารมณ์ คุมความเครียดของตัวเองไม่ได้ แล้วคุณเคยเจอไหมลูกน้องที่ทำงานไปวันๆไม่รู้เป้าหมาย ไม่รู้ว่าต้องทำอะไร สิ่งที่บ๊อบบี้จะสอนให้เขาก็คือ 3 สิ่งนี้ สิ่งแรกการจัดระเบียบความคิดของเขาก่อน เพราะแน่นอนละค่ะ เราจะไปโทษเขาไม่ได้ เขาไม่รู้ว่าต้องใช้วิธีไหน เพื่อที่จะออกจากปัญหาของเขา สิ่งที่เราจะต้องทำคือเราต้องสอนในการจัดระเบียบความคิดก่อน เทคนิคที่ 2 สอนให้เขารู้จักอารมณ์ การปล่อยวาง เมื่อเขาไม่รู้ทางออก เขาจะเกิดความเครียด เมื่อเกิดความเครียด ความเครียดนั้นก็จะไปลงกับงาน ความเครียดนั้นจะไปลงกับเพื่อนร่วมงาน ความเครียดนั้นจะไปลงกับลูกน้องของเขาอีกทีหนึ่ง และทุกอย่างจะส่งผลกลับมาที่ตัวคุณ ถ้าเขาทำไม่ได้ คุณก็จะต้องทำงานต่อไป ส่วนเทคนิคที่ 3 คือการตั้งเป้าหมาย บ๊อบบี้จะสอนเขาตั้งเป้าหมายชีวิตของเขา รู้จักว่าเขาควรจะตั้งเป้าหมายชีวิตเขายังไง เขาควรจะเรียนรู้กับชีวิตของเขายังไง ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งแรกที่บ๊อบบี้จะสอนลูกน้องก่อน ทั้งหมดที่บ๊อบบี้ได้สอนงานเขาทั้งหมด 3 อย่างนี้ เป็นเสี้ยวหนึ่งที่อยู่ในคอร์สเปลี่ยนยากให้เป็นง่ายด้วยสมุดเล่มเดียว คอร์สนี้ราคา 9,900 บาท ใครที่สนใจภายในเดือนนี้บ๊อบบี้ให้ไปเลย 6,900 บาท และใครสนใจคอร์สนี้ แอดไลน์มาหาบ๊อบบี้ที่ @krubobby แคปวิดีโอนี้ไว้ ทักหาแอดมินบ๊อบบี้ได้เลย แล้วบอกว่ามาจากคลิปนี้ ราคานี้ครูบ๊อบบี้ให้พิเศษ วันนี้บ๊อบบี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย